เจ้าของธุรกิจยุคใหม่เขาทำการตลาดกันแบบนี้ค่ะ ใครที่กำลังทำการตลาดยุคเก่าอยู่ ยังใช้เซลล์วิ่งเข้าหน้าร้านอยู่ ไม่ได้บอกว่ามันไม่ work แต่ว่ามันต้องมีวิธีที่มัน work กว่า เจ๋งกว่า และทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ดีกว่า มากกว่าแค่การที่บอกว่าเราราคาถูกที่สุดนะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าวันนี้ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าขายของอะไร ไม่ว่าทำธุรกิจอะไร อยากเป็นนักธุรกิจในยุคใหม่ให้ใช้การตลาดแบบนี้ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือเราต้องมีผลิตภัณฑ์ก่อนใช่ไหม ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอาจจะเป็น products หรือ service ก็ได้ เป็นสินค้าหรือบริการจับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ เราต้องมีก่อนเราจะได้รู้ว่าโอเคเราจะขายอะไร เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไร อันดับแรกคิดก่อนคิดว่าจะขายอะไร และตีให้ออกว่าสินค้าของเราเนี่ยเหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหน และลูกค้ากลุ่มนั้นเนี่ยเขากำลังมีปัญหาอะไร สินค้าของเราเนี่ยสามารถไปแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้บ้าง ลอง list คำตอบออกมานะคะว่ามีอะไรบ้าง จะทำให้เราเห็นกลุ่มลูกค้าของเราได้ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าการทำการตลาดโดยหว่านแห โดยไม่โฟกัสชัดเจนว่าลูกค้าของเราอ่ะคือใคร มันคือการทำการตลาดที่เสียเวลาและเสียเงินเปล่าโดยใช่เหตุค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ สิ่งที่จะต้องเข้ามาเลย นั่นก็คือการตลาดดิจิตอลค่ะ การตลาดดิจิตอลในวันนี้คืออะไร การตลาดก็คือการโปรโมทให้คนรู้จักเรามากขึ้น ให้คนจดจำเราได้มากขึ้น ให้คนคิดว่ามีเราอยู่ตรงนี้ในพื้นที่ของธุรกิจนี้นะ ส่วนดิจิตอลเนี่ยก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ สิ่งที่มันจับต้องไม่ได้ วันนี้เนี่ยมีแพลตฟอร์มเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok Shopee Lazada X เยอะมากๆ เราต้องเลือกว่าเราจะทำการตลาดดิจิทัลในรูปแบบไหน วางแผนเลยค่ะว่าเราจะเจาะพื้นที่ไหน และพื้นที่นั้นมีกลุ่มลูกค้าเราอยู่เยอะไหม วางแผนให้ครบให้จบ การที่เริ่มต้นสมัยก่อนเนาะเราก็จะไปวิ่งหาหน้าร้าน ว่าเราจะเปิดหน้าร้านยังไง เราจะตกแต่งยังไง เราจะต้องใช้งบเท่าไหร่ ปกติแล้วเนี่ยการตกแต่งหน้าร้านสมัยก่อนเนี่ยเราก็ต้องวางแผนไว้หลักหลายแสนถึงหลายล้าน เพื่อที่จะตกแต่งหน้าร้านของเราออกมาให้ดี วันนี้ก็เช่นกันค่ะนักธุรกิจให้มองว่าแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันก็คือหน้าร้านที่เราจะต้องตกแต่ง มันคือการลงทุนบางอย่างเหมือนกันนะ แต่ว่าต้นทุนเนี่ยมันต่างกันสิบเท่าร้อยเท่าเลย เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่ามันไม่สำคัญ มันคือหน้าร้านรูปแบบใหม่ที่ลูกค้าเยอะกว่าหน้าร้านออฟไลน์ไม่รู้กี่เท่าเลยค่ะอันดับที่สามค่ะ คือการสร้างแบรนด์ พอเรามีหน้าร้านแล้ว เราใช้โซเชียลมีเดียแล้ว อันดับต่อไปเนี่ยเราต้องสร้างและวางแบรนด์ ให้ลูกค้าเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจ และให้รู้ว่ามีเราอยู่ในธุรกิจนี้นะ ถ้าเขาคิดที่จะซื้อสินค้านี้ที่จะไปรับบริการนี้ อย่าลืมนะว่ามีฉันอยู่ด้วย ทำยังไงให้ลูกค้าจดจำได้และเชื่อใจในตัวเรา เรื่องของโลโก้ เรื่องของสีเป็นส่วนประกอบ เป็นการวางแบรนด์ของเราให้อยู่ในระดับไหน ให้ดูพรีเมียมไหม หรือให้ดู mass หรือให้เข้าถึงได้ หรือว่าให้เรียบง่าย เราเจาะตลาดกลุ่มไหน ตรงนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะสำหรับเรื่องของการสร้างแบรนด์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้มีธุรกิจอยู่มีสินค้าอยู่หรือว่าทำมานานแล้ว มันอาจจะถึงเวลาที่เราจะต้อง rebranding ทำให้ลูกค้าเกิดภาพจำใหม่ ยกตัวอย่างเช่นเนาะอย่างแบรนด์ศรีจันทร์จริงๆเขามีมานานแล้ว แต่ว่าคุณลวิทย์เนี่ยเพิ่งมา rebrand ใหม่ จนกลายเป็นแบรนด์ที่ดูเข้าถึงได้ เป็นแบรนด์ที่ mass เป็นแบรนด์ที่ดูทันสมัยมากขึ้น จากสมัยก่อนเนี่ยจะมีใครหยิบแบรนด์ศรีจันทร์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่เราจะมา rebrand ใหม่ และไม่ต้องเสียใจไม่ต้องรู้สึกว่าโอ้เสียดายไม่ต้องเลย เพราะการ rebrand ใหม่มันควรจะเกิดขึ้นในระยะเวลาที่เหมาะสม และวันนี้ไม่ว่าขายอะไรธุรกิจก่อสร้าง หรือว่าสินค้าต่างๆที่อยู่มานานนมแล้ว rebrand ใหม่จะทำให้เราได้เข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่และใหญ่กว่าเดิมด้วยค่ะ ขั้นตอนที่สี่ เราจะต้องรู้ว่าเรามีสินค้าแล้ว เรามีหน้าร้านออนไลน์แล้ว เราได้สร้างแบรนด์แล้ว สิ่งสำคัญคือตัวพยุงธุรกิจเลยนั่นก็คือแล้วเราจะขายยังไง แล้วเราจะปิดการขายยังไง อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนักธุรกิจรุ่นใหม่เนี่ยที่เขาทำการตลาดแล้วรวยได้ในยุคนี้ เขาไม่จำเป็นที่จะต้องเทเงินก้อนใหญ่ marketing หลักร้อยล้าน หลักหลายสิบล้าน เพื่อให้ได้ยอดขายที่มากกว่านั้น จริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยต้องการสิ่งที่เขาสามารถเชื่อใจและไว้วางใจได้ มันก็จะย้อนไปข้อที่แล้วที่เรื่องของการสร้างแบรนด์ เมื่อลูกค้าเข้าใจเชื่อใจไว้ใจ การขายมันก็จะเกิดง่ายขึ้น เราถึงเห็นว่าวันนี้เนี่ยนักธุรกิจหลายคนที่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่เนี่ยออกมาสร้างตัวตน ออกมาสร้างให้คนรู้จัก ซึ่งการสร้างนั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจเขาเลย มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสินค้าเขาเลย แต่เขาทำให้ลูกค้าเห็นหน้าเขาบ่อยๆ พอเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าเห็นหน้าบ่อยการขายเนี่ยมันง่ายมากและการปิดการขายก็อาจจะแทบไม่จำเป็นด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นการขายและการปิดการขายคือสิ่งที่จำเป็น แต่ไม่ใช่สิ่งแรกที่เราจะเอากลับมาคิด เมื่อไหร่ก็ตามที่การตลาดเราชัด การสร้างแบรนด์เราแน่น การขายเนี่ยมันเป็นแค่ฟันเฟืองหนึ่งที่ทำให้ยอดขายมันเข้ามาแบบมหาศาลนะคะ ขั้นตอนที่ห้าค่ะ นั่นก็คือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นพลังทวีในธุรกิจของเรา หรือว่า เอ ไอ leverage เนาะ จริงๆการ leverage เนี่ยเราใช้มาตั้งแต่ยุคก่อนๆ และก็คืออ่ะพนักงานเข้ามาเป็นพลังทวีเวลาของเรา เรามีคอมพิวเตอร์เพื่อทุ่นแรงของพนักงานเรา แต่ในยุคนี้เนี่ยใครก็ตามที่ไม่ได้ใช้ เอ ไอ เข้ามาเป็นพลังทวีในธุรกิจ มักจะเดินช้ากว่าคนอื่นเนี่ย ห้าถึงสิบ เท่าเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะธุรกิจของเราเนี่ยจะใช้ เอ ไอ ตัวไหนเข้ามาช่วย ยกตัวอย่างเช่นการทำคอนเทนต์เนี่ยก็คือใช้ ChatGPT ได้ใช่ไหม แต่ ChatGPT เนี่ยเขามีฟีเจอร์เขามีความสามารถในการประยุกต์ใช้เนี่ยได้เยอะมากๆ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นการทำภาพเนี่ยการทำภาพที่ง่ายก็จะเป็นชื่อว่า Canva Canva เนี่ยเขาสามารถทำได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสไลด์เป็นโลโก้ เป็นการสร้างแบรนด์ ซี ไอ ต่างๆ หรือแม้แต่การทำภาพทั่วไปทำได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นการที่เราอยากให้ธุรกิจเราโตในยุคนี้ การใช้ เอ ไอ เข้ามาเป็นพลังทวีเป็นสิ่งที่เจ้าของธุรกิจยุคใหม่ห้ามลืมโดยเด็ดขาดค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ คือการวางตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณรู้ไหมว่านี่คือความลับของการทำธุรกิจสำหรับนักธุรกิจในยุคใหม่ เราลองไปดูว่าที่เขาเติบโตได้เร็ว เติบโตได้ไว ขยายธุรกิจได้ไวกว่าคนรุ่นสมัยก่อนเยอะมากๆเนี่ย เพราะว่าเขาวางตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อาจจะเกี่ยวกับสินค้านั้นหรือไม่เกี่ยวก็ได้ แต่ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้เชื่อใจ ไว้วางใจ แล้วก็จำได้ว่าอ้อคนนี้เขาเก่งเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าจะให้ดีขายสินค้าอะไร ธุรกิจคุณเกี่ยวกับอะไร ให้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น อย่าบอกว่าจริงๆไม่ได้เก่ง ถ้าไม่ได้เก่ง คุณพาธุรกิจมาถึงวันนี้ไม่ได้ ทำกันมากี่ปีแล้ว ทำกันมาหลักสิบปี หลักยี่สิบปี แต่คิดว่าไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ ความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่ผ่านมาของพวกคุณเนี่ยสามารถย่นย่อนักธุรกิจรุ่นใหม่ หรือว่าแก้ปัญหาให้กับลูกค้า หรือว่าช่วยส่งต่อคุณค่าช่วยแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยได้มหาศาล เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกความสามารถของตัวเอง วันนี้เนี่ยใครที่คิดว่าโอเคฉันอยากปรับแบรนด์ใหม่ อยากจะสร้างตัวตนให้คนได้รู้จัก อยากจะสร้างแบรนด์ และแบรนด์นั้นคือแบรนด์ตัวตนที่เราอยากออกมาช่วยให้ธุรกิจของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้น เราอยากให้ธุรกิจของเราเนี่ยไม่ตกไปอยู่ในสนามการตัดราคาที่มันแดงเดือด คุณรู้ไหมว่าแม้แต่ธุรกิจที่อยู่ใน Red Ocean มหาสมุทรน่านน้ำสีแดง ก็ยังสามารถเติบโตและยั่งยืนกว่าชาวบ้านได้ด้วยการใช้ personal branding ค่ะ ใครที่กำลังคิดว่าโอเค ตัดสินใจแล้ว ลองดูสักตั้ง โค้ชบอกเลยว่าตั้งนั้นน่ะที่คุณลองดูอ่ะ มันจะเป็นตั้งที่เปลี่ยนชีวิตและอนาคตธุรกิจคุณไปแบบอัศจรรย์มากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ย้ายตัวเองเข้ามาบนโลกออนไลน์แบบมืออาชีพ และรู้เพียงไม่กี่อย่าง แต่ไม่กี่อย่างนั้นเนี่ยมันสามารถสร้างเม็ดเงิน สร้าง follower สร้างลูกค้า สร้างแบรนด์ทำการตลาด สร้างยอดขายให้กับธุรกิจเราได้มากขึ้น โดยที่เราไม่ต้องหวังพึ่งการทำการตลาดแบบออฟไลน์จนมากเกินไป เพราะสุดท้ายแล้ววันนี้ไม่มีใครไม่หยิบมือถือขึ้นมาดู วันนี้มีกี่คนไหมอะที่ไม่เคยช้อปปิ้งผ่านมือถือเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าหน้าร้านของคุณจะมีสินค้าขาย หรือหน้าร้านของคุณจะเป็นตัวรับลูกค้า คุณสามารถใช้โซเชียลมีเดียในการโฆษณาทำให้ลูกค้ารู้จัก และไม่ว่าหน้าร้านคุณอยู่ที่ไหน ลูกค้าจะมุ่งตรงไป เพราะเขาเชื่อคุณแล้วค่ะ